สวัสดีครับพบกับผม Tun single กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ อยู่กับเกมเศรษฐีที่มันเข้าไม่ได้ครับ ขนาดนี้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเก้านาทีครับ ผมที่จะเข้าเกมเศรษฐีไปเล่นเนี่ย มันเข้าไม่ได้ครับ มันเกิดอะไรขึ้นครับ มันเข้าไม่ได้ครับ ตามที่เห็นเลยครับ เป็นเฮียอะไรครับ มันเข้าไม่ได้ครับ จี เอ็ม ครับช่วยดูแลหน่อยครับ ช่วยดูแลหน่อยครับ มันเข้าไม่ได้ครับ ผมไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับอีเวนท์ที่มัน ที่มันเปิดแจ็คแจ็คพอตเนี่ยที่มันใช้ห้าเพชรหรือเปล่าครับ ผมไม่แน่ใจครับว่าใช้อีเวนท์ที่เปิดห้าเพชรหรือเปล่าครับ ถ้าอีเวนท์ที่เปิดห้าเพชรแล้วคนแบบมันแบบมันคุ้มไหมใช่ ส่วนตัวละครที่แบบ ที่แบบให้คนแบบใช้คริสตัลไปซื้อแบบมันมีราคาถูกไง ก็เลยคนแห่กันเข้าไงพอแห่กันเข้ามันก็เลยเข้าไม่ได้ อยากรู้ว่าเป็นเหี้ยอะไร ช่วยดูแลหน่อยเจมเจมช่วยดูแลกันหน่อยนะจ๊ะ ทำให้ผู้เล่นอย่างผมเนี่ยมันหัวร้อนเข้าไม่ได้ ผมจะส่งไมโครเปอร์เนี่ย ต้องรีบแก้ไขหน่อยนะ ต้องรีบแก้ไขเลยไม่ใช่ว่าเออแก้กว่าจะแก้ไขรอเป็นสองสามชั่วโมงนะ ตอนนี้ต้องรีบเลยนะ รีบแก้ไขเลยนะ รีบเลยนะ ไม่ใช่ว่าไม่รีบนะ ต้องรีบเลยนะ ตอนแรกผมก็ไม่คิดที่จะเล่นอ่ะ เออ ตั้งแต่อีเวนต์ กวนอูอ่ะ แต่ ทำไปทำมาทำมาทำไป อืม มีคนแบบเพื่อนผมอะไรเงี้ย หรือคนรอบข้างเขาแบบเออโหลดเธอโหลดเธออะไรเงี้ย เออมาแข่งกัน ผมก็ต้องโหลดจนได้อะโหลดเล่นจนได้ โหลดเล่นปุ๊บ โหลดเล่นก็ เออ ก็ ก็มันดีนะ เออ ใช่ ก็ไม่ใช่ไม่ดีแต่มันติดอยู่ที่นี่นี่นี่ดูดูดู มันเข้าไม่ได้นี่มัน เป็นอะไรที่แบบ รับไม่ได้มากเลยเป็น มึง อืม เจมช่วยกันดูแลหน่อย ช่วยกันทำมันเข้าได้หน่อยสิ เข้าเข้าไม่ได้อะไรก็ไม่รู้ บ้าบอบอกเลย เข้าเข้าไม่ได้ไม่รู้อะไรไร้สาระสิ้นดี ของเกาหลีของเกาหลีอะไรก็เข้าเล่นกันได้แต่ของไทยทำไมเล่นไม่ได้ถามดิเกิดอะไรขึ้น นี่เข้าไม่ได้แบบนี้ต้องมีของปลอบใจนะ ต้องมี